สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค หก ได้บูรณาการเชิงรุกทุกภาคส่วน เพื่อเป้าหมายแห่งความสำเร็จ ตามนโยบายรัฐบาล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะเร่งด่วน สาม เดือน ปรากฏผลการดำเนินงานดังนี้ มาตรการป้องกันยาเสพติด เพิ่มบทบาทหมู่บ้าน ชุมชน ให้เป็นกลไกสำคัญในการป้องกันปัญหายาเสพติด นำกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนในจังหวัดพิษณุโลก และหน่วยงานในพื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย คน เข้าร่วมโครงการสร้างการรับรู้ และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด รองรับประมวลกฎหมายยาเสพติด ร่วมกับเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินภาค หก นำคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน เก้า จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน เข้าร่วมโครงการมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินภาคเหนือตอนล่าง เนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนากองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดิน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อน การดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชนแพร่ระบาดยาเสพติด พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง เพื่อสร้างการรับรู้และทำความเข้าใจในแนวทางการดำเนินงานการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ พัฒนาศักยภาพแกนนำด้านการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด จำนวน เจ็ดสิบ คน เพื่อให้เกิดกลไกการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ตลอดจนการติดตามดูแลผู้เข้ารับการบำบัดรักษายาเสพติด ในพื้นที่โครงการหลวงเลอตอ ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก และพื้นที่ข้างเคียง สร้างกลไกการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงาน และสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายป้องกันยาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบ โดยอาศัยกลไกของอาสาสมัครแรงงาน ตามโครงการประชุมพัฒนาความร่วมมือสถานประกอบการ และเครือข่ายเพื่อการป้องกันยาเสพติดกลุ่มแรงงานในและนอกระบบ พื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง มาตรการปราบปรามยาเสพติด บูรณาการและประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อปราบปรามกลุ่มเครือข่ายการค้ายาเสพติด ผ่านการบูรณาการด้านการข่าว การสืบสวนทางเทคโนโลยี การสืบสวนทางการเงิน การยึดทรัพย์ตัดวงจรยาเสพติด ปราบปรามผู้ค้ายาเสพติด จากเป้าหมาย ยี่สิบเก้า เครือข่าย ดำเนินการได้ สิบเก้า เครือข่าย นำไปสู่การขยายผลยึดทรัพย์สินของเครือข่ายการค้ายาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดกว่า เก้าสิบ ล้านบาท ดำเนินการสกัดกั้นยาเสพติด ปราบปรามผู้กระทำความผิด ผู้ค้าต่อพื้นที่หมู่บ้าน ชุมชนเป้าหมาย จนสามารถจับกุมคดียาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างกว่า สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คดี ผู้ต้องหา สา พันหกร้อยห้าสิบแปด คน ของกลาง ยาบ้า
หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเม็ด
ไอซ์ หนึ่งจุดสามสาม กิโลกรัม และยาเสพติดอื่นๆอีกหลายรายการ ดำเนินการต่อข้อร้องเรียนสายด่วน หนึ่งสามแปดหก ได้รับแจ้ง สี่ร้อยห้าสิบเก้า เรื่อง ดำเนินการแล้ว สามร้อยสอง เรื่อง จับกุมผู้ต้องหาได้ หกสิบสอง ราย และนำผู้เสพเข้ารับการบำบัด แปดสิบสี่ ราย จัดประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนกลไกในระดับพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ตามแผนปฏิบัติการระยะเร่งด่วน สาม เดือน และเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการประสานงานแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนแม่สอดเมียวดี เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และแนวทางการแก้ไขปัญหาอาชญากรรม บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เก้า จังหวัด ตรวจตราจัดระเบียบสังคมในพื้นที่หมู่บ้าน สถานบริการ สถานบันเทิง สถานประกอบการ และดำเนินการป้องปรามเจ้าหน้าที่รัฐในหน่วยงานราชการ ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และร่วมปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำกรณีพิเศษ จำนวน สาม แห่ง และตรวจสารเสพติดผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ มาตรการยึดอายัดทรัพย์สินคดียาเสพติด ขายทอดตลาดทรัพย์สินที่ไม่เหมาะสมต่อการเก็บรักษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบ รายการ มูลค่า สี่ล้านเก้าแสนบาท จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดจำนวน สามร้อยสี่สิบ คน ในการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน ประกอบการดำเนินการยึดอายัดทรัพย์สินตามประมวลกฎหมายยาเสพติดในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง มาตรการบำบัดรักษายาเสพติด สนับสนุนการพัฒนากระบวนการแก้ไขปัญหาผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติด และพัฒนาศักยภาพการดูแลผู้ป่วยให้กับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต พร้อมทั้งสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินกิจกรรม ติดตามดูแลช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาผู้ป่วยและครอบครัวของผู้ป่วยในระดับตำบล ให้กับเครือข่ายป้องกันและแก้ไขปัญหาผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติดจำนวน สี่ ตำบล งบประมาณ สองล้านหกแสนแปดหมื่น บาท มาตรการบริหารจัดการ สร้างความรู้ความเข้าใจในกลุ่มสื่อมวลชน เกี่ยวกับแนวทางการประชาสัมพันธ์และการสร้างการรับรู้ผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ และประมวลกฎหมายยาเสพติด ส่งเสริมให้สื่อมวลชนมีส่วนร่วมในการรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ด้านยาเสพติดให้กับประชาชนในทุกกลุ่มเป้าหมาย ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้การดำเนินงานปฏิบัติการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ผ่านช่องทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก จัดนิทรรศการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และสนับสนุนสื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงโทษ พิษภัยยาเสพติด และร่วมแจ้งเบาะแสยาเสพติด